สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง arram ช่องของอามเองนะครับ วันนี้ครูอามก็จะมีแบบฝึกหัดในชุดที่ ยี่สิบเอ็ด มาฝากกันนะครับ เป็นแบบฝึกหัดเรื่องตัวคูณร่วม วันนี้ความยากง่ายจะเป็นเช่นไร วันนี้ครูอามมีคำตอบครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับโจทย์กันได้เลยครับ
นะครับมาถึงแบบฝึกหัดในชุดที่ ยี่สิบเอ็ด นะแบบฝึกหัดเรื่องตัวคูณร่วมนะครับนำไปสู่การหาคอรนอนะวันนี้เรามา วันนี้เราจะมาหาตัวคูณร่วมกันนะครับว่ามันหากันอย่างไรนะ อันดับแรกเราดูที่โจทย์กันก่อนนะครับว่าโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการให้เราหาตัวคูณร่วม ของจำนวนนับต่อไปนี้นะครับอย่างน้อย สองจำนวนนะไม่ว่าเราจะหามากี่จำนวนให้ตอบแค่อย่างน้อยสองจำนวนนะครับ อ่ะเรามาดูที่ข้อที่หนึ่งนะโจทย์ให้เลขสามกับ เลขสี่มานะครับโจทย์ต้องการให้เราหาตัวคูณร่วมของสามและสี่นะครับ ทีนี้บรรทัดแรกนะครับเรามาหาพหุคูณของสามกันก่อนนะครับพหุคูณหรือตัวคูณของสามในที่นี้ความจะเขียนคำว่าพหุคูณนะครับเดี๋ยวเราจะต้องหาพหุคูณของสามและสี่ดูซิว่ามีตัวคูณร่วมทั้งหมดกี่ตัวนะครับ อ่าประโยคประโยคแรกเรามาเขียนกันก่อนนะ พหุคูณของสามได้แก่ อ่ะทีนี้พหุคูณของสามหามาได้อย่างไรนะครับก็คือสูตรคูณแม่สามนั่นแหละนะตัวคูณของสามทั้งหมด นะครับ มีอะไรบ้างนะก็จะมีตัวแรกเลยคือตัวมันเอง นะ สาม หก ใช่ไหมครับ สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ อ่าแล้วก็มีต่อไปเรื่อยๆนะครับเขียนลูกน้ำแล้วก็เขียนจุดสามจุดแสดงว่ามันยังมีจำนวนต่อไปอีกนะ ต่อไปบรรทัดที่สองพหุคูณของสี่ได้แก่ อ่าตัวแรกเลยก็คือตัวมันเองครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสองนะครับใส่ลูกน้ำแล้วก็ใส่จุดสามจุดแสดงว่ายังมีจำนวนต่อไปอีก นะครับอ่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเรามาดูตัวซ้ำหรือว่าตัวเหมือนที่ซ้ำทั้งสองบรรทัดว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ อ่ะดู นะก็จะมีเลขสิบสองใช่ไหมเอาวงกลมไว้นะครับ เลขต่อไปคือ ยี่สิบสี่ใช่ไหม อ่า วงกลมไว้นะครับ โจทย์ต้องการให้เราหาเพียงสองจำนวน ถ้าเราเจอ สองจำนวนแล้วเนี่ย ก็หยุดได้เลยนะครับ อ่า เรามาเขียนสรุปนะ ดังนั้น ตัวคูณร่วมของ สาม และ สี่ คือ อ่านำสองจำนวนที่ได้มาเขียนเลยครับ มีเลข สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ นะ อ่ะ เรามาเขียนต่อเป็นเลขไทยครับ ตัวคูณร่วมของ สาม และ สี่ คือ นะ มีเลข สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ จำนวนวิธีทำในข้อที่หนึ่งก็จะมีในลักษณะนี้ครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ โจทย์ให้หาตัวคูณร่วมของ ห้า และ สิบ นะ อ่ะ ประโยคแรกเราต้องเขียนเลยครับ พหุคูณของ ห้า ได้แก่ นะ อ่ะ ท่องสูตรคูณแม่ห้าไป นะครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ อ่ะ ใส่จุดสามจุดนะครับ แสดงว่ามีจำนวนต่อไปอีกนะ ต่อไปพหุคูณของ สิบ นะครับ ก็คือสูตรคูณแม่สิบนั่นแหละ นะ เรามาหาพหุคูณของ สิบ กันนะครับ ได้แก่ สิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบ สิบสี่ สี่สิบ สิบคูณห้าเป็น ห้าสิบ สิบคูณหกเป็น หกสิบ นะ อ่ะ พอละ ใส่จุดสามจุดลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปพิจารณาดูนะว่ามีเลขซ้ำกี่ตัวนะครับ อ่ะ เลขจำนวนแรกเลยก็คือ สิบ ใช่ไหม เอาเขียนวงกลมไว้นะครับ ต่อไป ยี่สิบ ใช่ไหมลูก นี่ อ่ะ หามาแค่สองจำนวนพอนะครับ เรามาเขียนเป็นดังนั้นเลยนะ ดังนั้น ตัวคูณร่วมของ ห้า และ สิบ คือ นะครับ คืออะไรก็ดูที่เราวงกลมเอาไว้นะ มีเลข สิบ กับ ยี่สิบ นะครับ มาเขียนต่อเป็นเลขไทยต่อไปเลยนะครับ ตัวคูณร่วมของ ห้า และ สิบ คือ นะ มีเลข สิบ กับ ยี่สิบ นะครับ อ่ะ เรียบร้อยในข้อที่สองครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ โจทย์ให้หาตัวคูณร่วมของ สาม หก แล้วก็ เก้า นะ เอาแค่อย่างน้อย สอง จำนวนนะครับ พหุคูณของ สาม ได้แก่ นะ สูตรคูณแม่สามเลย สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ เป็นสามสิบ สามสิบเอ็ด เป็นสามสิบสาม สามสิบสอง เป็นสามสิบหก แค่นี้พอนะครับ เขียนจุดสามจุดนะ อย่าลืมตรงนี้นะครับ แสดงว่ามีตัวเลขต่อไปอีกนะ บรรทัดที่สอง พหุคูณของหกได้แก่ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด อ่ะ แค่นี้พอนะครับ เลขเริ่มเยอะนะ ต่อไปบรรทัดที่สาม พหุคูณของเก้าได้แก่ อ่า มีอะไรบ้างที่เป็นสูตรคูณแม่เก้า ท่องไปเลยนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม อ่า ใส่จุดสามจุดครับ ต่อไปเรามาพิจารณาดูนะครับว่ามีตัวซ้ำทั้งสามบรรทัดนะ ขอแค่สองจำนวนพอนะครับ มีตัวอะไรบ้างที่ซ้ำกันนะลูก อ่า จำนวนแรกเลยคือ สิบแปด ใช่ไหมครับ เอาเขียน วงกลมไปที่สามบรรทัดเลยนะครับ มี สิบแปด หนึ่งจำนวนใช่ไหม จำนวนต่อไปคือ สามสิบหก ใช่ไหมลูก นู่นอยู่ข้างท้ายเลยใช่ไหม อ่า เรียบร้อย มีสองจำนวนคือ สิบแปด และ สามสิบหก นะครับ เรามาเขียนเป็นดังนั้นกันเลยครับ ดังนั้น ตัวคูณร่วมของ สาม หก และ เก้า นะครับ คือมีสองจำนวนครับ สิบแปด แล้วก็ สามสิบหก นะ มีสองจำนวนนะ เรามาเขียนตอบเป็นเลขไทยครับ อ่า ตัวคูณร่วมของ สาม หก และ เก้า คือ สิบแปด แล้วก็ สามสิบหก นะครับ นี่คือวิธีการทำในข้อที่สามครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ โจทย์ให้หาตัวคูณร่วมของ หก สิบสอง และ สิบแปด นะ อ่า ไม่ยาก บรรทัดที่หนึ่งนะครับ เราเขียนเลย พหุคูณของ หก ได้แก่ ท่องไปสูตรคูณแม่หก นะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด หก เก้า ห้าสิบสี่ หกสิบ เป็นหกสิบ หกสิบเอ็ด เป็นหกสิบหก หกสิบสอง เป็นเจ็ดสิบสอง นะ ใส่จุดสามจุดครับ บรรทัดที่สอง พหุคูณของ สิบสอง ได้แก่ นะครับ อ่า ท่องไปครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง คูณสาม เป็น สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง อ่ะ พอแค่นี้นะครับ เจอตัวซ้ำแล้วพอก่อน ต่อไปบรรทัดที่สามครับ พหุคูณของ สิบแปด ได้แก่ นะลูก อ่ะ เขียนตามเลยครับ สิบแปด คูณหนึ่ง เป็น สิบแปด สิบแปด คูณสอง เป็น สามสิบหก สิบแปด คูณสาม เป็น ห้าสิบสี่ สิบแปด คูณสี่ เป็น เจ็ดสิบสอง อ่ะ เราเจอตัวซ้ำแล้ว เจอ เจ็ดสิบสอง แล้วนะครับ ใส่จุดสามจุดเอาไว้ นะ อ่ะ ดูตัวซ้ำทั้งสามบรรทัดว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ตัวเลขแรกเลย คือ สามสิบหก นะ มีทั้งสามบรรทัด อ้าว วงกลมไว้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายของเราคือ เจ็ดสิบสอง มีทั้งสามบรรทัดเลย นะ อ้าว เรามาเขียนตอบเป็นดังนั้นครับ ดังนั้น ตัวหารร่วมของ หก สิบสอง และ สิบแปด คือ นะครับ เอาตอบไปเลยมีสองจำนวนครับ มี สามสิบหก และ เจ็ดสิบสอง นะครับ เรานำคำตอบมาเขียนเป็นเลขไทยครับ ตัวหารร่วมของ หก สิบสอง และ สิบแปด นะ คือ นะครับ มีสองจำนวนคือ สามสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบสอง นะครับ วิธีการทำในข้อที่สี่นะ มีแค่นี้ครับ ต่อไปในข้อที่ห้านะครับ โจทย์ให้หาตัวคูณร่วมของ สี่ เก้า แล้วก็ สิบสอง นะ อ่ะ เหมือนเดิมเลยครับ พหุคูณของ สี่ ได้แก่ นะ อ่ะ ท่องไปครับ มี สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบหก สี่สิ สี่สิบสี่ สี่สิบแปด ห้าสิบสอง ห้าสิบหก หกสิบ หกสิบสี่ หกสิบแปด เจ็ดสิบสอง อ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับ ตัวแรกเราต้องหาให้เยอะๆไว้นะครับ ตัวต่อไปเราก็จะหาน้อยลงนะ ต่อไปครับพหุคูณของเก้าได้แก่ อ่า ใส่ ดูแม่เก้าครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง อ่า พักไว้ก่อนนะ ใส่จุดสามจุด เพราะเจอตัวเหมือนกันแล้วนะ พักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปพหุคูณของสิบสองได้แก่ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง อ่า พักไว้ก่อนครับ มีตัวซ้ำแน่นอนคือ เจ็ดสิบสอง นะ อ่ะ เรามาสังเกตตัวซ้ำกันนะ ต้องซ้ำทั้งสามบรรทัดนะครับ ตัวที่หนึ่งเลยนะ ก็คือ สามสิบหก นะลูก นี่ สามสิบหก ซ้ำใช่ไหม นี่เห็นไหมครับ ตัวต่อไปคือ เจ็ดสิบสอง เห็นปะ อ่ะ นี่ตัวซ้ำใช่ไหมครับ เจ็ดสิบสอง นะ มีสองจำนวนแล้วนะครับ มาเขียนต่อเป็นดังนั้นนะครับ ดังนั้น ตัวหารร่วมของ สี่ เก้า และ สิบสอง ได้แก่ อ่า มีตัวอะไรบ้างครับที่เป็นตัวหารร่วม เมื่อกี้หามาแล้วก็คือ สามสิบหก และ เจ็ดสิบสอง นะครับ อ่า เรามาเขียนตอบเป็นเลขไทยครับ โอเค เรียบร้อยในข้อที่ห้า นะ อ่า ต่อไปข้อที่หกครับ โจทย์ให้หาตัวหารร่วมของ สี่ จำนวนเลยนะ มี สิบ ยี่สิบ สามสิบ และ หกสิบ นะครับ อ่า ข้อนี้มี สี่ จำนวน เราต้องดูตัวซ้ำทั้ง สี่ บรรทัดนะลูก อ้าว บรรทัดแรกก่อน พหุคูณของ สิบ ได้แก่ อ่า เราก็ท่องไปเลย สูตรคูณแม่ สิบ นะครับ สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สอง ยี่สิบ สิบ สาม สามสิบ สิบ คูณ สี่ เป็น สี่สิบ สิบ คูณ ห้า เป็น ห้าสิบ สิบ คูณ หก เป็น หกสิบ สิบ คูณ เจ็ด เป็น เจ็ดสิบ สิบ คูณ แปด เป็น แปดสิบ สิบคูณเก้าเป็น เก้าสิบ สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อย สิบคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเอาเขียนจุดไว้สามจุด นะ ต่อไปบรรทัดที่สองครับพหุคูณของยี่สิบได้แก่ ก็จะมียี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบนะอ่ะพักไว้ก่อนเมื่อกี้เราเจอตัวซ้ำแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย นะต่อไปบรรทัดที่สามพหุคูณของสามสิบได้แก่ก็จะมีเลขสามสิบ หกสิบใช่ไหมเก้าสิบเพิ่มทีละสามสิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ พักไว้ก่อนนะเจอเลขซ้ำ นะครับ ข้อที่บรรทัดที่สี่ครับพหุคูณของหกสิบได้แก่ อ่าก็ตัวแรกเลยก็คือหกสิบใช่ไหมแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าเจอตัวซ้ำแล้วพอ นะครับ ต่อไปเราพิจารณาดูนะครับหาตัวซ้ำทั้งสี่บรรทัดเอาเพียงสองจำนวนพอ นะครับตัวแรกเลยคือหกสิบแน่นอนนะครับดูเลขตัวมากไว้เป็นหลัก อ้าว เขียน วงกลมไว้ล้อมรอบหกสิบ ตัวต่อไปคือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตัวสุดท้าย นี่นะตัวซ้ำหนึ่งร้อยยี่สิบนะ นะเรามาเขียนตอบไปดังนั้นกันเลยครับ ดังนั้นตัวคูณร่วมของ สิบ ยี่สิบ สามสิบและ หกสิบ คือ มีอะไรบ้าง มีหกสิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับอ่าเรามาเขียนตอบเป็นเลขไทยกันครับ อ่าเรียบร้อยในข้อที่หกนะลูก เป็นยังไงกันบ้างครับกับการหาตัวคูณร่วมนะเดี๋ยวในครั้งต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกหัดชุดที่ยี่สิบสอง นะครับก็จะเป็นการหาตัวคูณร่วมน้อยแล้วนะครับวิธีการทำเหมือนเดิมนะครับแต่มันจะเพิ่ม การหาตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดลงไป นะครับสำหรับวันนี้นะแบบฝึกหัดในชุดที่ยี่สิบเอ็ดความก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ